ดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita แปดแปด หรือช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนที่เจ็ดกันแล้วกับเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี วันนี้ตอนที่เจ็ดขอเสนอเรื่องละลายพฤติกรรมของเอียน ไปดูกันเลยว่าคุณครูฮันนาจะทำสำเร็จไหม เอาล่ะ เรามาวาดรูปกันดีไหม เด็กๆ แทนแทนแทน โอ้โห ความคิดดีนี่ พวกเรามาประทับฝ่ามือกันให้หมดทุกคนเลยดีไหม วาดรูปดีครับ มาประทับฝ่ามือกันเถอะครับ โอ้โห ความคิดนี้ดีนะ พวกเรามาประทับฝ่ามือกันให้หมดทุกคนเลยดีไหม ผมขอสีแดงนะครับ แล้วเจเรมีล่ะ ผมขอสีเขียวครับ คุณครูดูฝ่ามือของผมสิครับ ฮ่า น่ารักจังเลย นี่เจเรมี